ย่อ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  จะเอาขาลงไปแย่อีกนี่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  รู้แต่เองจะตกหลุมก็ยังจะเอาขาแย่ เฮ้ยใครวะ
เออ
โอ้ลูก กลัวสะดุดแล้วไปชนขอบปูนเนี่ยแหละ น้องตังโดนหน้านะลูก ดูดีใจดีใจ
มันจะหนีบมือนะครับ
ไม่หนีบหรอกแต่มันจะ หนีแล้วพ่อแม่ขึ้นนะหนีเลย ระวังสะดุดขอบปูน
น้องดูทางหน่อยล้มนั่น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 เห็นไหมเห็นไหม
พูดไม่ทันขาดคำเลย
เห็นไหมเห็นไหมจะล้มครับ
เดี๋ยวล้มชนขอบปูน
เดินดีๆมองทางด้วยครับ มองทางด้วย มองทางด้วยครับเดินดีๆเออนั่นแหละ <laughs> ทะลึ่ง
อะไรของกันเหนื่อยลูก
เอ้มาทะลึ่ง ทะลึ่งยิงนะ
อันนี้แม่ ไปเร็วไปหาพ่อแล้วอันหนีหนี อันหนีแม่ เขาเดินหนี เอาละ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 
ระวังระวังระวังลูกระวังตก
ตุกพอละ
ไปเดินหญ้าหน่อยไปล้มจะได้ไม่เจ็บไป มามามาลูกมา
โอ้เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มพอแล้วพอแล้ว
มาวิ่งหญ้านี่มา ล้มจะได้ไม่เจ็บมา มา
มาเดิน
เร็ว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  ทางนี้ครับทางนี้น้องตัง เขาไม่อยากเดินหญ้าเนาะ ระวังระวัง เดี๋ยวให้ล้มสักทีนึงเนี่ย เฮ้ยแม่แม่แม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้วเอาแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว เอาแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้วทางนี้
แม่เหนื่อยแล้วลูก
เอาแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว เขาชอบวิ่งไล่จับ เพราะว่าเด็กวัยนี้ชอบเล่นวิ่งไล่จับ ชอบเล่นวิ่งไล่จับครับ เฮ้ยเฮ้ยแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว ระวังระวังทางนู้นไม่ไปครับ ระวังน้องตางน้องตางดูทางครับ ปล่อยเขาเต็งปล่อยเขา ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาเขาจะไปกันดูทางระวังน้องตางระวังเออ ระวังระวังน้องตางระวัง ปล่อยเขาด้วยเองให้เขาวิ่งล้ม
กลัวเขากลัววิ่งลงตรงนี้นี่
เออช่างเขา
สะดุดหน้าทิ่มมาดิเจ็บไม่คุ้มหรอก
ระวังระวังระวัง ระวัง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 
เต
ระวังน้องตางน้องตางระวังปล่อยเขาปล่อยเขาระวังระวังครับระวัง ระวังน้องตางลงดีๆลงดีๆลงดีๆ ลงดีๆครับลงดีๆ ลงดีๆปล่อยเขาปล่อยเขาลงดีๆเออลงดีๆครับนั่นแหละ ขึ้นดีๆระวังล้มขึ้นดีๆครับ
น้องตังอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ค่อยลงค่อยลง
เออค่อยๆลงครับระวังล้ม
ไม่สะดุด นั่นแน่ จ้าเอ๋ เออ อันเดียว อะไรคะ เอ๊ะหลบไฟอะหลบไฟชิงช้าเหรอครับ ไฟอะไรเหรอ เอ๊ะ เหนื่อยว่ะ วิ่งเล่นกับน้องแป๊บเดียวเหนื่อยมากเลย
แล้วเขาไม่เหนื่อยเหรอ น้องตังไม่เหนื่อยเหรอครับ วันนี้
ยัง
นอนรอบบ่าย 15 นาที
ยุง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  ยุงกัดน้อง เขามองว่าไอ้ทำไมไอ้นี่มันโยก
ไปหาแม่แล้วไปลุกเร็วไปหาแม่ครับ ไปเร็วไปเร็ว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 เเร็ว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 เอาตูดคนเอาตูดคนเร็ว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 
ไปเล่นเองเหรอ
เราจะชนหน้าระวังระวังเขาไกวชนหน้าตัวเอง นั่นนั่นเห็นไหมนั่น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 
เดี๋ยวเขาจะถอยไม่ทันนั่นน่ะ เขาจะล้ม อันแน่ไฟอ่ะลูก จะปล่อยนะมันโดนหน้าเลยนะ ไม่ใช่หรอกเขากลัวน้องมันปล่อยได้ชิงช้ามันจะมากระแทกตัวเขาหงายท้อง โอ้ยเวียนหัวว่ะวิ่งเลยเหมือนตังเขาเตรียมมาแล้ว น้ำบ้างเลย หมดยัง
เกือบหมดแล้วเอาเลยหมดเลย
เออสนุกอะลูกเขาสนุกเขาเนี่ย
มันยุงหรือแมงวันวะดิวะ โอ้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  ไอ้เจ๊เจ๊
เดี๋ยวโดนแม่
ไอ้เจ๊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 
เออกระแทกหน้าน้อง เฮ้ยเซเซ
ไปแล้ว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 
นี่ชิงช้าเซโดนหน้าอีกอะ แอะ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 
เฮีย
เอาล้มล้ม ลึงนี่ ไปไหนครับ อะไร ยิ้มหวานเลยวะ โอ้
เออหนักหนักอุ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ้มึนจริงๆไม่รู้กูดิ ไอ้มึนจริงๆเลย มึนจริงๆเลยไม่เจ็บไปเลย ฮะ
ระวังน้องสะดุดปูน
เขาไปเล่นที่อื่นดีกว่าวะ ไปเล่นที่อื่นไปวิ่งเล่นนู่นไป ไปต่างๆมาเร็ว มาเร็วครับมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เอาอีกแล้วเตะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มาเร็วมาเร็ว น้องตังเร็วมาเร็ว น้องตังครับ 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 มาเร็วครับ มาเร็วครับมาเร็ว เร็ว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 
อย่าล้มอย่าล้มลงทางอย่าสะดุด ล้มล้มล้ม เอ๋พออะไรแล้วพออะไรแล้วพออะไร
เออเจ๊เร็ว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 
ล้มล้ม อ่ะเดินมา ไอ้ยา
เขาจะขึ้นปูนเขาจะขึ้นปูนระวังน้องตังระวังครับระวังระวัง ระวังขึ้นดีๆครับ น้องตังลงดีๆล้มล้มลงดีๆครับดูดูลงดีๆเอาลงลงลงดีๆเออเก่งขึ้นดีๆครับน้องตังขึ้นดีๆไม่ต้องจับขึ้นดีๆครับ
เขาจับ
เอาขึ้นดีๆขึ้นดีๆเออนั่นแหละเก่ง
กินจิ้งจกน้ำเลยเหรอ
เก่งเนี่ยเขาชอบสะดุดตรงนี้เขาชอบวิ่งตรงเนี้ยแล้วก็สะดุด เอาลงดีๆลูกลงดีๆเออ ไอ้ เดี๋ยวเขาจะวิ่งวนนี้มาเร็ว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 น้องตังเร็ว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  เร็ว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 ไปไหนอีกอะระวังระวังระวังดูดูดู ไปไหนครับ ไปไหน
พอมาแล้วพอมาไล่แล้ว อันแน่ค่อยๆครับ
น้องตัง
ระวัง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 
ล้มล้มล้ม
โอ้โหล้ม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  โอ้ จะเอ๋พ่อเลย
ตะ
แอะแอะแอะ
ตะเอน้องตัง
เดี๋ยวหักลูกไม่เล่นครับ
น้องตังตะเอ
อย่าให้เขาจับต้นไม้นะเผื่อมีตัวอะไร ทำรังอยู่
ตะเอ ตะเอ ตะเอ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ตะเอ ตะเอ
มดตัวเอง
ตะเอ ไปแล้ว
ไม่เล่นตรงอื่นมด
น้องตาขึ้นดีๆล้มล้มล้มลูกล้มนั่นเห็นไหมเห็นไหมเดินขึ้นดีๆ ตะเอ
ไกลๆเลย
ขยะขยะถังขยะหนูแอะแอะ
กระป๋องลูกกระป๋องไม่เอาไม่เอาไม่เอา หิวข้าวยัง
ลงดีๆลงดีๆลูกลงดีๆครับ
กระโดดลากไม้ล้มนะ จริงนะ ไม้
ไม้ อันตรายเนี่ยเนี่ยมันจะหนีบมือ เนี่ยมันวนเป็นวงกลมมันจะหนีบมือเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
เหรอ ไปเล่นที่อื่นเถอะปะ นิ้วแย่
ไปเถอะไปเถอะไปน้องตัง ไปหาพี่ตุ่นพี่ข้าวไป
จะมาเล่นอีก
มาเร็ว มาเร็วครับมาเร็วมาเร็วมาหาพ่อมาเร็วขึ้นรถเร็ว
น้อง ไปหาพ่อ ไปพ่อเรียกน้องไประวังน้องลงรถนะ